สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพชรจ้าเผยผู้ปกครองสาวบุกบ้านโผล่ติดต่อบอกเป็นผู้ป่วยจิตเวชลงบันทึกประจำวันป้องกันเกิดอีกจากกรณีที่คุณแม่คนสวยนิวเคลียร์หรรษาได้โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดลงใน ไอ จี Story ส่วนตัวเผยให้เห็นนาทีสุดช็อกสาวแปลกหน้าบุกเข้าบ้านนั่งร่วมโต๊ะกับลูกแถมยังบอกด้วยว่าเป็นบ้านของตนเองจนต้องให้รปภ.มาพาออกไปพร้อมทั้งออกมาเผยภายหลังว่าตนไม่แน่ใจว่าเป็นคนไม่ปกติหรือมิจฉาชีพซึ่งด้านดีเจเพชรจ้าได้เปิดเผยเหตุการณ์ไว้อย่างละเอียดผ่านคลิปโดยบอกว่าผมมีนัดถ่ายรายการกับพี่เจนนิเฟอร์คิมมีทีมงานประมาณสิบสองคนและผมน้องนิวและไทก้านั่งกินข้าวที่โต๊ะอาหารจากนั้นก็มีผู้หญิงใส่ชุดสีดำเดินเข้ามาเรียกว่าพี่เพชรขอเงินสามร้อยเราก็งงๆเราก็คิดว่าทีมงานเดินมาขอเงินเพื่อเป็นค่าแท็กซี่ส่งของอะไรหรือเปล่าก็หยิบเงินให้ไปและเขาก็หยิบเงินแบบกระชากนิดๆออกจากบ้านไปจากนั้นผมก็เข้าไปประชุมงานต่อไม่ได้คิดอะไรก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้เดินกลับเข้ามานั่งโต๊ะกินข้าวเราก็คิดว่าเป็นทีมงานนั่นแหละจากนั้นผมก็ถ่ายรายการกันไปประมาณสามนาทีก็มีกระดาษจากน้องนิวเคลียร์บอกว่าให้มาดูหน่อยสาวคนนี้ไม่ค่อยปกติแล้วเราก็ออกมาดูมาถามว่าเป็นใครมาจากไหนให้เปิดหน้าออกมาดูหน่อยเขาก็เปิดออกมาเป็นสภาพผู้หญิงคนหนึ่งคือโทรมมากๆเขาก็บอกว่านี่บ้านหนูหนูอะอยู่ที่นี่น่าจะไม่ปกติแล้วเขาบอกว่าอาม่าให้มาสันนิษฐานว่าเป็นมิจฉาชีพที่แกล้งบ้าหรืออาจจะเป็นบ้าจริงๆก็เลยให้รปภ.เชิญเขาออกไปคนที่เป็นห่วงขอบคุณมากครับปรึกษากับนิวเคลียร์ว่าจะเอายังไงดีน้องนิวบอกว่าหากเขาไม่ใช่คนปกติก็ไม่ต้องแจ้งตำรวจหรอกก็สงสารเขาหากเป็นมิจฉาชีพเราก็ต้องเตรียมตัวป้องกันกันอีกครั้งแต่จริงๆเรามีการป้องกันที่ดีอยู่แล้วครับซึ่งล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนดีเจเพชรจ้าได้อัปเดตว่าหลังจากมีข่าวออกไปทางด้านผู้ปกครองของสาวบุกบ้านได้ติดต่อเข้ามาบอกว่าน้องเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวชส่วนตัวไม่ติดใจแต่เบื้องต้นลงบันทึกประจำวันป้องกันการเกิดอีกขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ